นางเอก จากฝั่งซ้ายมาแล้ว ผู้สาวฝั่งซ้ายมาแล้วพี่น้อง คิดฮอดเลาเลานานๆมา ผัวบ่ให้มาบ่จั่งใด
บ่แม่นแล้วบ่ห้ามดอก ไปเลยยายแล้ววะ
<laughs> บ่
ไปหาปลา
เออไปหาปลา
ไอ้นั่นนี่นี่
อืม ได้ปลาอิหยังน่ะปลาย่อนปลาย่อน
ปลาย่อนปลาย่อน
แล้วเท่านี้บ่น่ะ
จ้า
เอาก็ได้มาน้อยแท้
อุ้ยยามนี่มันอยากอืด
มันสิคุ้มค่าเรือเจ้า
ปุ่มจังได้ขายอึ่งขายเขียดให้กันเลย
อ๋อขายเขียดนำ
ขาดไปนั่นน่ะล่ะ
ขาดไปแล้วล่ะ
แม่ปลาย่อนแม่โขง
ครับเราว่าม่วนพี่น้องเราว่าม่วนเราพูดธรรมชาติดี
ซื้อเด้อดอกกระเจียวป่าน
ดอกกระเจียวป่าของแท้เนาะ
มาแต่เมืองลาว
เออของแท้
เฮ้ไหนบ่ได้ปลูกได้เก็บธรรมชาติ
อืมเก็บธรรมชาติเบิ่งก็รู้แล้วครับว่าธรรมชาติ
เองเพิ่น
ดูก็รู้ว่าธรรมชาติครับของแท้
จ้าอึ่งก็มีเด้ออึ่งนั่น
อึ่ง อึ่งก็มีอึ่งเผา <laughs> หามาเองพี่น้องขายเอง เป็นคนธรรมชาติเว้าธรรมชาติดี เอาซื้อเพิ่นได้เฮียเพิ่นมาจากฝั่งลาวเนี่ย สาวฝั่งลาวเด้เนี่ย
เออสองร้อย
ค่าเรือค่าเรือค่าแพเพิ่น อันนี้ปลูกเองดอกกระเจียวปลูกเอง
บ่
โอ้เกิดเอง
เกิด อืม
เกิดธรรมชาติด้วยนะ
เกิดอยู่ป่า
ธรรมชาติของป่า ป่าย้อน อึ่งเผาอย่างดี ขอบคุณครับผม สาวน้อยเซ็กซี่หุ่นนางแบบ หุ่นนางแบบแบบที่เขาไม่ปฏิเสธ <laughs> คิดฮอดเจ้า ลงคลิปคนเบิ่งดีๆไหมเจ
มาหึงแล้วเนาะ
คนเบิ่งดีๆไหม <laughs> บ่บ่เจ้าบ่ธรรมชาติดี
โอ้ยเปิดมันไปเสียแล้ว
พูดธรรมชาติดีที่สุดแล้ว สวยธรรมชาติ บ่สบายบ่น่ะ อือ
บ่ธรรมดา
เป็นบ่คือแต่ก่อน
เป็นกระจอยบ่
เป็นบ่ร่าเริง
อ้าว
แต่ก่อนสดใสกว่านี้เด้ สดใสเว้าเก่ง เสียงดัง มื้อนี้คือบ่ได้ขายของได้ขายแล้วเนาะ ได้ขายแล้ว
ขายกาได้ครึ่งหนึงแล้ว
โอเค <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
เว้าอยู่ เว้าหมู่หยอกกันนี่ล่ะ
<laughs> เป็นอึ่งเผา
อยาก
อึ่งเผาของแท้เลย
แท้นะ
อึ่งเผาของแท้ของแท้ ได้มาสองถุงสุดท้าย ได้มาสองถุงสุดท้าย ยามคอตั้งก็บ่กินเนาะแม่เนาะ
น้ำข้อตั้งน้ำข้อสั้นกับเบ้ากิน
ก็บ่กิน ก็บ่กินบัดยามบ่ตั้ง
แพงบ่แม่น
ยามบ่ตั้งบ่ได้กินเด้อยามบ่ตั้ง
มันบ่แพงหรอกซ้ำนี่
เออแม่น
มันรอด
มันหายากพะโล้
เพื่อสิได้มา
อืมเสื้อสิได้มานะเจ้เนาะ <laughs> เสื้อเอาความมักจะเว้าเนาะแล้วเว้าธรรมชาติดีไหมตลกดีพร้อมเนี่ย ตลกดีพร้อมเด้อ
ขายให้เฮาก็ซื้อมาขาย
ครับ เว้านัวหัวม่วน
ลืมนับแม่เด้อปลาโขงเด้อ
เอาของฝั่งลาวครับผมเพิ่นมาจากฝั่งลาวเนี่ยสองสาวเนี่ย
เกี๊ยวปลา
อันนี้อึ่งอึ่งเผาใหม่ๆเลยนะ กับเกี๊ยวบ้านฮะกับเกี๊ยวอันป่าแท้ของแท้เลย ของป่าแท้ๆ
จีแม็กโน่นจ้าจีโน่นหน่อยจีโน่นใหญ่
อืม แม่ค้าขายดีเศร้าตีนเศร้ามือแล้ววะ บ่เศร้าตีนเศร้ามือ <laughs> บ่เศร้าตีนเศร้ามือแม่ค้าได้ขายดีคัก